สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เช่นเคยเลยนะครับผมก็จะมารีวิวนักเตะตตัวใหม่ของทีมผมนะครับตัวนี้เป็นของทีม B ของกิบบะลงดอนะครับในตำแหน่ง CAM นะครับตัวนั้นก็คือโรเบโตบาโจนะครับบาโจร่างนี้มาใน OVR 105นะครับสูง174นะครับน้ำหนัก73นะครับ ท้าที่หนักก็จะเป็นท้าซ้าย4ทา้าขวา5านะครับของผมก็จะเป็นเมสโซมโอ r อยู่ที่110นะครับในส่วนของสกิลที่ผมอัพนะครับก็จะเป็นการส่งบอล1นะครับการยิง3นะครับอีกหนึ่งสกิลก็จะเป็นของ Shadow s t r เ k อ r อีกหนึ่งนะครับหลังจากที่อัพสกิลเทนเรียบร้อยนะครับ สเตปโดยรวมของเขาฝีเท้าอยู่ที่134นะครับการยิงอยู่ที่149การส่งบอลอยู่ที่140และการเลี้ยงบอลอยู่ที่148นะครับในส่วนของคุณนะสมบัติพลังแฝงนะครับก็จะมียิงปั่นโค้งเหนือชั้นนะครับส่งลูกไกลแล้วก็เป็นเพย์เมเกอร์เวิร์กเลทข,ของเขาก็จะเป็นสูงกับปานกลางนะครับในโหมดเมนเจอร์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมมาพร้อมกันเลยนะครับก่อนจะไปดูโหมดเมนเจอร์ผมฝากเพื่อนๆผู้คนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผม้วยนะครับ เรามาเริ่มโหมดแมเนเจอร์เกมแรกเลยนะครับในเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ Day. He read the situation defensively and did his job. Smuggled away. Mateus. Pilo. Joao Cancelo. Frank Rijkaard. Baggio now. And Mateus has it. card Pilo. And well, they keep working away, looking for an opening. ทีมผมก็ได้ประตูขึ้นนำแล้วนะครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่1-0ประตตู่อนะครับผมได้ประตูจากโรเบโตบาโจนะครับนัะเต้ตัวใหม่ของทีมผมนั่นเองพอดีสายเข้านะครับเลยไม่เห็นจังหวะที่ต่อบอลกันแต่ดูรีเพย์นะครับก็จะเป็นปุสกัสแอสซิสให้โรเบโตบาโจยิงเข้าไปครับผมวาดิโอ What can they do to stop h e m running at them Now the managers will now deliver the half time team talks we're at the end of 45 minutes in this game s, Roberto oh, okay. <S ี่ผมก็ได้ประตูที่สผมได้ประตูที่สจากมอุส o o ตัวบั c ในโมดเนเจ์ของเราน่ที่ผมก็ได้ประตูที่2แล้วนะครับผมได้ประตูที่2จากมาเตอุสนะครับตับัคในโหมดมนเจอรของเรานั่นอ And the ball with Milinkovic, Savic. Ronaldo on the ball. Vandio. Oh, super header, but the goalkeeper was up to the task. And it's gone behind for the corner. the chance for them again to play it over from the corner flag. And Mateus was able to deal with the threat. Marcel Desai. It's with Joao Cancelo. Baggio. What a genuine opportunity, but it was squandered. Goal kick. Joao Cancelo. Andrea Pirlo. Pirlo. And Mateos has it. Could be. ทีผมก็ได้ประตูที่3ไเป็นที่เรียบร้อยนะครับซอก์ตอนนี้อยู่ที่3ประตูต่อศูนะครับผมได้ประตูที่3จากปีโลนะครับปีโลก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ CM ที่โหดมากๆนะครับในโหมดแมเนเจอร์ จบเกมนะครับพี่หมูก็ชนะฝั่งตัวข้าไป3ประต,ตูต่อ0นะครับบาโจเกมนี้เป็นแมนออฟเดอะแมตนะครับคะแนนเฉลีย่ยอยู่ที่9.0นะครับโอกาสยิง2ครั้งเข้ากรอบ2ครั้งเป็น1ประตูนะครับโอกาสจ่ายบอล8ครั้งสำเร็จ7ครั้งครับผม เรามาลุยกันต่อในโหมดเบนเจอร์เกมที่2นะครับปาโจเกมนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชม,มพร้อมๆกันเลยครับ <patio S 1> ฝั่ตงตัข้ามก็ขึ้นนำผมแล้วนะครับกอก์ตอนนี้อยู่ที่1ประตูต,รตร่อ0ูนะครับเขาได้ประตูจากแบรนโดซิวาของกิจบัลลงดอรนะครับลูกนี้ก็มุดเข้าไปยิงจนได้นะครับ Passing sequence <wanna> ทีมผมไม่ยอมครับตามไล่ปีเสมอนะครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่1ประตูตอนหนึ่งะครับผมได้ประตูจากปิโลนะครับลูกนี้มาเทอุสแอซิดอีกแล้วนะครับคู่หู c m เ n n มคอนเน็ชั่นนะครับ And has options available. อีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ยอมนะครับเขายิงแซงอีกแล้วนะครับกตอนนี้อยู่ที่1ประตูต่อ2นะครับเขาได้ประตูจากไบรเดโลซิวานะครับเ t s i t h o a o c a n Teamwork and passing in evidence. Good patient build up as they try to fashion something. Push, cash. And now, right hard. Possession and patience, the watchwords. Good piece of defending. And there it is, the half time whistle. So back underway here, with Bayern looking to find an effective route back into the game. Lilian Thuram. here. ทีมผมตอนนี้ตามไล่ตีเสมออีกหนึ่งครั้งนะคะก็ตอนนี้อยู่ที่2ประตูต่อ2นะครับผมได้ประตูจากปีโลคนเดิมเลยครับผม so back ทีมผมแซงขึ้นนำจนได้นะครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่3ประตูต่อ2นะครับลูกนี้บาโจยิงนะครับบาโจเขาเป็นคนเชื่อมเกมนะครับตั้งแต่การสนามจนเขาจบสกอร์เองเป็นประตูที่สวยงามครับผม Well, the game has been restarted. 3 2 here. 15 minutes left for play. Silva. Yaya Ture. Ronaldo. Their deflection and a corner down. จบเกมนะครับที่ผมก็ชนะฝั่งตรงข้ามไป3ประตูต่อ2นะครับบาโจเกมนี้คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่8.1นะครับโอกาสยิง1่งครั้งเข้ากรอบ1ครั้งเป็น1ประตูนะครับโอกาสจ่ายบอล7ครั้งก็สำเร็จ7ครั้งครับผม oh, สำหรับผมนะครับโรเบโตบาโจในตำแหน่ง CAM OVR 105ในโหมดผู้จัดการทีมหรือ manager mode ผมให้เขา9เต็ม10คะแนนนะครับข้อดีของเขาเลยนะครับเขาจ่ายบอลดีมี a s s e ต์ให้เพื่อนนะครับเขาจะพาตัวเองไปยืนในตำแหน่งหรือพื้นที่ที่สามารถทำเกมลุกได้หรือว่าเป็นพื้นที่ที่มีประโยชน์ต่อทีมของเราครับเวลาเล่นเกมลุกหรือในจังหวะเกมรับเขาอาจจะมาช่วยเกมรับบ้างนะครับคอ, all, คอยครบบอลคอยคุมจังหวะเกม แล้วก็สามารถโตกลับได้นะครับในเรื่องของการจบสกอร์นะครับเขาเป็น CAM อีกหนึ่งตัวนะครับที่จบสกอร์ได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ลูกยิงไกลของเขาครับสามารถหวังผลและลุ้นประตูได้นะครับจากลูกยิงไกลของเขาในเรื่องของ AI นะครับบาโจร่างนี้สําหรับผมผมคิดว่า AI ของเขาดีพอสมควรเลยครับในส่วนของข้อเสียนะครับเท้าที่ถนัดของเขาจะเป็นเท้าซ้าย4่เท้าขวา5นะครับ มันก็เลยทําให้บางจังหวะที่เขาจะจบสกอร์หรือว่าจะยิงไกลครับเวลาเขาจะยิงด้วยเท้าซ้ายหรือจบสกอร์ด้วยเท้าซ้ายลูกบางทีอาจจะปิ้นออกไปหรือว่าหลุดเกากะออกไปได้บ้างนะครับ อีกหนึ่งยางนะครับด้วยความที่รูปร่างของเขาค่อนข้างที่จะเล็กนะครับมันก็เลยทําให้บางจังหวะที่ต้องปะทะหรือว่าต้องเบียดกับอีกฝั่งนึงครับอาจจะเสียเปรียกของอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับโดยรวมแล้วนะครับโรเบโตบาโจในตาแหน่ง CAM o b n 1 0 5ในโหมดผู้จัดการทีมสําหรับผมเป็น CAM อีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าเล่นมากๆส่วนตัวผมให้น่าเล่นมากกว่าโมเชล่านะครับเขาค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับแต่บอดดี้มีแอซซีฟแล้วก็สามารถจบสกอร์เองได้ด้วยนะครับหากเพื่อนๆคนไหนชอบ CAM สไตล์นี้นะครับก็สามารถนํามาเล่นได้นะ ในโหมดผู้จัดการทีมบาโจเป็น CM mm อ็ hmm. มีหนึ่งตัวนะครับที่น่าเล่นมากๆนะครับในโหมดเมเนเจอร์ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวโรเบโตบาโจในตำแหน่ง CAM OR105 ในโหมดผู้จัดการทีมหรือเมนเจอร์โหมดเพื่อนๆท่านไหนใช้นาเตต,ตัวนี้อยู่ชอบหรือไม่ชอบนาเตต,ตัวนี้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์แบ,บ่งปันกันได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนคิดเห็นยังไงกันนกเต,ตตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์แบ,บ่งปันก็นได้เช่นเคยเลยนะครับก่อนจากกันไปผมฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ